สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับ ตื่นมาพร้อมกับบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวแห้งของเพลินนะ เพลินสั่งบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวแห้งร้านเนี้ยตั้งแต่ไอ้ที่กินรอบที่แล้วที่มีแคบหมูอะมึงที่มันสุดยอดอร่อยอะคือไอ้เคี้ยกูเห็นว่าเขามีเย็นตาโฟกูก็อยากกินเย็นตาโฟแต่ว่ามีต้มยำด้วยกูก็อยากกินต้มยำด้วยเลยเลือกไม่ถูกก็เลยเอาเป็นบะหมี่แห้งกับบะหมี่ต้มยำก่อนแล้วครั้งหน้าจะเป็นบะหมี่แห้งกับเย็นตาโฟอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็ลงไปเอาข้าวมาเมื่อกี้เพลินปลูกแบบเพลินไอ้ม่านเนี่ยม่านตรงเนี้ยเพลินมีปัญหาทุกเช้าเลยเพลินชอบถอดออกมาเว้ยแล้วปาอุ้ยหลุดแล้วปาล์มใส่ให้ด้วยอย่างเงี้ยทุกเช้าเลยนี่กูสอนใส่แล้วนะเดี๋ยวรอดูนะรอดูผลเดี๋ยวกูมาเล่าให้ฟังว่าเขาจะได้ทำตามนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่อยากเป็นดาราช่องเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรเขาจะดูแบบแอ๊กแอ๊กดึงๆหน่อยเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบต้องการ privacy นิดนึงนะเข้าใจป่ะทุกคนนะประมาณนั้นเดี๋ยวแผนวันนี้ก็คือไม่มีอะไร objective หลักๆของเราก็คือการซักผ้าให้ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าใส่เดี๋ยวขอกินบะหมี่แห้งก่อนแล้วก็น่าจะออกไป LOC ซักผ้าแล้วไปไหนอีก
นอน
นอนเพลินก็นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ วันนี้เพลินขับรถได้ไหมวันนี้เพลินจะขับรถให้ โอเคไป ไปกินกาแฟร้านพี่แชมป์มานะแล้วก็กลับมาที่ห้องเมื่อกี้นอนเปื่อยจนตอนนี้ 5 โมงเย็นเลยจะ 6 โมงนะเปื่อยมากแล้วเพื่อนก็สั่งข้าวมาเป็นไส้อั่วกับแคบหมูนะกินกับข้าวเหนียวกูเพิ่งรู้ว่ามันกินแบบนี้เนี่ยคือแบบปกติกูก็กินแยกกันนะไส้อั่วก็กินเปล่าๆโล้นกินกับข้าวสวยอะไรเงี้ยเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันคือขันโตกเมืองเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนเซตขันโตกนะเพิ่งรู้คือกูก็เคยกินเซตขันโตกนะแต่ว่ากูก็กินแยกกันเพิ่งรู้ว่ามัน combo กันแบบกินแบบในคำเดียวได้แล้วก็สุดยอดอร่อยยังไม่ได้ออกไปซักผ้าเลยนะเปื่อยอยู่เดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบ set up โปรเจกต์หนึ่งที่อยากทำนะแล้วก็คือเคยขึ้นที่ไอตัวในโน้ตบุ๊กแล้ว ที่มันเป็นฝั่ง Android ก็เลยกำลังมาเช็คฝั่งที่เป็น iOS อยู่แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าอันนี้ work ก็น่าจะโอเคแล้วก็เดี๋ยวออกไปซักผ้ากันวันนี้อยากไปซักผ้าชาร์จแบตแล้วก็ซื้อน้ำนะเพราะว่าน้ำที่ห้องนี้หมดแล้วก็ยังไม่อยากสั่งแบบเซตใหญ่เพราะมันยังไม่สิ้นเดือนเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยสั่งเซตใหญ่ทีเดียว <sighs> โอเค <sighs> เหนื่อยพูดเร็วจังนะไป ว้ามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนนี้มาอยู่ห้องเพลินแล้วนะ แล้วก็ตอนเย็นที่เห็นว่าอยู่ห้องปอปิ่นเกล้าเนี่ย ก็คือลอง run โปรเจกต์อะไรเงี้ย run ไม่ได้แม่งต้องอัปเดตเยอะมากเลยแบบเหมือนกูไม่ได้โค้ดในเครื่องตัวเองมานานนะ <laughs> นั่นแหละเหมือนรอบที่แล้วนะ แล้วแม่งก็อัปเดตเยอะแยะ ซึ่งเหมือนใกล้จะ run ได้แล้ว เหลือติดอีกนิดๆหน่อยๆ CocoaPods อะไรเงี้ย CocoaPods พูดผิด <laughs> แล้วก็มีอีกนิดหน่อยแล้วมั้งไม่รู้ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือฝนตกหนักเลย แล้วก็ออกไปซักผ้ากัน แล้วก็ไปซักผ้าท่ามกลางฝนตกนั่นแหละ ก็คือแบบขนผ้าไปปั่นปั่นปั่นปุ๊บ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 ทำนู่นนี่นั่นแห้งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ดูพี่จองพี่คันแลนเขาไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนไอ้เชี่ยอยากไปนะ รู้สึกว่าอยากมีทริปหนึ่งที่ทำแบบนั้นแบบบินไปลงแล้วไปเช่ามอไซค์อะไรเงี้ย แต่ก็ต้องมาเลือกจังหวัดกันอีกทีหนึ่งที่แบบเขามีสนามบินด้วย แล้วก็แบบขับไปด้วยไปได้ด้วยอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็ยังยึดแผนเดิมนะ พาน้องขาวมณีไปเที่ยวด้วยก่อน แต่ว่าถ้าจังหวัดไหนที่สะดวกแบบนั้นก็จะทำแบบนั้นแล้วกันนะ ตอนนี้ก็น่าจะนอนพักผ่อนชิวๆเอ้ยวันนี้ไม่ได้ค่อยได้คุยกับพวกมึงเลย พวกมึงเป็นวันพักใช่ไหมเออ กูก็พักวันนี้กูแบบชิลมาก คือแบบตอนเช้าใช่ป่ะที่เห็นไปกินกาแฟ คือแบบเทคกาแฟแบบนั่งกันแบบจนแบบร้านจะปิดอะ <laughs> พอนั่งกันจนร้านจะปิดไปกลับไปปอปิ่นเกล้ากูไปนอนอีกนะ วันนี้แบบดีเป็นวันพักผ่อนที่ดีที่แบบรู้สึกดีมันเป็นวันหยุดอะนะก็คือแบบเพลินหยุดด้วย กูก็แบบหยุดด้วยสบายสบายพยายามจะไม่ทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเครียดหรือว่าตึงหรือว่าทำให้คิดเรื่องงานทำให้คิดเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พยายาม relax relax กันนะซึ่งดีแล้วกูก็ชอบบรรยากาศฝนตกโอ้เสียดายลืมถ่ายคือแบบพักผ่อนกันจัดดูพี่จองพี่คันแลนแล้วก็ลืมถ่ายเลยฝนสวยมากวันนี้รู้สึกดีนะเป็นวันที่บรรยากาศดีแม้ฝนจะตกคือชอบนะชอบชอบชอบ <sighs> แล้วก็น้องขามณีขับได้ยอดเยี่ยมน่ารักอ๋อแบตน้องขาวจามณีจะหมดนี่หว่าตอนแรกอ่ะเราจะไปแมคโครใช่ไหมที่ไปซื้อน้ำแล้วก็พาน้องขามณีไปชาร์จด้วยแต่กูรู้สึกว่าดึกแล้วอ่ะอยากกลับมาพักผ่อนก็เป็นวันตามใจวันไหนๆมันก็เป็นวันพักผ่อนอยู่แล้วก็พักแล้วกันนะชิวๆซึ่งดียอดเยี่ยม <sighs> แล้วก็วันไหนวะจะเอาไปชาร์จไม่รู้ว่ะคือมันเหลืออีกประมาณ 20% ซึ่ง 20% นี่ก็คือขับได้น่าจะแบบอาทิตย์นะเกือบอาทิตย์เลยขับไปกินกาแฟขับมาหาพื้นขับไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยน่าจะได้เกือบอาทิตย์เลยมั้งเฮ้ยแล้วอาทิตย์หน้านี่กูมีเข้าออฟฟิศด้วยวะเนี่ยวันอังคารเออว่ะเดี๋ยววันอังคารเข้าออฟฟิศนี่ว่ะหรือเข้าวันจันทร์ดีวะหรือเข้าพรุ่งนี้เฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ไม่ดีเข้าวันอังคารแล้วกันนะวันอังคารเข้าออฟฟิศแล้วก็มีอะไรอีกวะไม่รู้เหมือนกันเดือนนี้โอ้แต่ว่าไองานนั้น issue นั้นก็ต้องรีบปิดเนาะมีอีกอันหนึ่งโอเคไม่เป็นไรโอ้คิดเรื่องงานแกคิดเรื่องงานแกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้สำหรับเรื่องงานเดี๋ยวขอตัวไปชิคกี้ดิวชิวๆพักผ่อนก่อนยังไม่รู้เลยเย็นนี้จะกินอะไรนะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ซักผ้ามีแวะกินไอติมกับเพื่อนๆเพื่อนเลี้ยงไปนี่เพื่อนๆเลี้ยงหางเสือสตรอเบอรี่นะครับหางเสือแดงรู้จักเปล่าหางเสือแดงอ่ะคอนเนคโต้ <laughs> ยุคพ่อกูนี่เขาเรียกหางเสือนะกูจำได้ว่ากูเคยเลี้ยงพ่อทีหนึ่งแล้วก็แบบมึงรวยเหรอปาล์มมึงรวยเหรอเดี๋ยวนี้ <laughs> คอนเนตโต้25เองตอนนั้นแต่ตอนนี้แม่ง30แล้วขึ้นมาอีก ไม่เป็นไรโอเคพักผ่อนนะ มันยังไงมันยังไง
ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มจะครึ่งแล้ว
แล้วใครเข็ดฟันอยากกินยำ
เราอยากกินยำเพราะอยากกินยำวุ้นเส้นปอมอยากกินยำมาม่าแล้วก็นั่งหาร้านยำกันมาน่า15
เราอะไร
นาทีแล้วมาฟัง
<laughs> เกินตั้งแต่เพลินรีดผ้า
หยุดทุกอย่างรีดผ้าก็ยังไม่เสร็จเกมก็ไม่เล่น YouTube ก็อะไรก็ไม่รู้ หาร้านยำปาล์มก็ต้อง search เลยเพลินพิมพ์เขา
ก็มันก็ต้องพิมพ์คำว่ายำดีวะ
พิมพ์ไปหรือยังนี่ไอ้ตรงช่องนี้นี่ในแอปใช่ไหมก็ต้องพิมพ์
พิมพ์คำว่ายำ
คำว่ายำ
พิมพ์ปุ๊บไม่เจอ
<laughs> ไม่
ไอ้เหี้ยหาของถูกใจไม่ได้
ไปไปมามาเปิดหน้าแรกปุ๊บนี่
เจเรนู <laughs>
เจเรนู เจเรนูครัวอีสานลาบเป็ดเจเรนู 4.8 ดวงดาวนะจ๊ะ จาก 1,188 รีวิว
เฮ้ยของดี
ของดีของเด็ดยำวุ้นเส้นยำมาม่าราคา 89 บาท
เฮ้ยสั่งเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูว่าไม่รู้ค่าส่งเป็นยังไง เพราะว่าพอฝนมันตกค่าส่งมันจะขึ้นเนาะ
นิดเดียว ดีดนิ้วให้หน่อย หลังจากกินยำกับเพลินๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำนะอาบน้ำแต่งตัวปะแป้งแปรงฟันนะพร้อมตัวนอน นะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมันอาจจะเป็นวันพักที่เปื่อยๆชิวๆแต่ว่าก็นั่นแหละครับวันพักพวกมึงก็ควรพักนะ พักซะบ้างไอ้ห่า <laughs> ทำไมกูพูดอะไรของกูเนี่ยกูหงุดหงิดทำไมวะเนี่ยเอาเถอะยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีจ้าครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย